ไม่ได้จริงๆ เธออยู่ไหนคะ เชฟ
ขอเสียงตบมือให้พี่โอปออีกครั้งค่ะ
ชอบไหมล่ะ
โอ้โห โอปอเปลี่ยนไปโอปอเปลี่ยนไป
ตรงไหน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 ลองไว้ใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟปะ เอว26อก45วิ่ง
ว่าเกินแล้วนะ
หน้าผากนกยู บอกลงหาคุณ
โอ้โหผู้ชายเว้ย
เอาท่อนแรปมาแล้ว
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
เด็กๆนะคะถ่ายรูปได้อย่าเอาไม้แหย่เล่นเรื่อง
เชฟ slender เออเซ็กซี่หน้าสูงหน้าสีหน้าดูหน้าดีชิคเกอร์ เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละน่าเราน่าลอง รีบมาสู่ขอ
สวยอย่างที่บอก
ขอที่รักอย่าชมนั้นละคุณ
โอ้โหโอปอจัดหนัก
ขอบคุณครับพี่
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห คุณแม่สักหน่อยไหมคะ
สงสัยว่าเอ๊ะนี่หลุดมาจากสวนสัตว์ดุสิตหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงใครวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ย เดินเดี๋ยวเดินเหมือนแคทวอล์กซะหน่อย โอ้โห หุ่น
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ภูเก็ตก็เพราะว่าสองสาวคนนี้นะฮะ
หุ่นเสียมาก
เฮ้ย
เชิญแทงได้ตามสบายค่ะคุณแม่ค่ะ อีนี่เอาดาบมาทำไมจะฟันฉันเหรอ
เชฟปะ
ผู้หญิงเด็กกลัว
ชอบไหมล่ะไม่ล่ะผู้ชาย
อะชอบหญิง
ตรงไหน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 ลองเผยใจบอกในสักนะ เชฟปะ เอว26อก45
ใหญ่มาก
หน้าผากนอกนู บอกว่าผ่านคุณคุณคงดูดี เฮ้ยรักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่เชฟ slender เออเซ็กซี่หน้าสูหน้าสีหน้าดูหน้าดีชิคเกอร์ เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละน่าเล่าน่าลอง รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ
ขอว่าไงคะ
รีบมาสู่ขอ
เท่าไหร่ดี
ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ เฮ้
เป็นไงคะ
เชฟ เฮ้ย ปะ
หน้าเป็นไงบ้างคะ
เชฟปะ อะเชฟปะ มาเชฟปะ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 เชฟปะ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 เชฟปะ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 เชฟปะ ปะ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 
อารมณ์เสีย
เชฟปะ
เอ้ย
แผ่นสะดุดเหรอคะ
เหมือนโดนกลั่นแกล้ง
แผ่นสะดุดแน่ๆเดี๋ยวขอโทษโอ้โห หัวนมค่ะ
นึกว่าหัวเด็กบางคนสงสัยนะคะว่าบิยอนเซ่ทำไมหน้าอกใหญ่ขนาดนี้
ทำไมคะ
ไปผ่าตัดมาหรือเปล่า
จริงๆแล้วทำไงคะ
ดิฉันกินยาค่ะ
ยาอะไรฮะ
ยาล้างห้องน้ำนี่แหละค่ะ
กินยาล้างห้องน้ำหน้าอกใหญ่
นะคะง่ายดี
โอ๊ยตายเหนื่อย
คุณแม่แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมคะ
เซ็กซี่มากวันนี้ยอมรับนะคุณแม่แต่งตัวสวยเหมือนเจ้าหญิงมากเลยอะ
ขอบคุณมากแต่งตัวสวยเหมือนเจ้าหญิงและวันนี้แต่งหน้าเป็นไงคะ
เหมือนเจ้าที่เลยค่ะ แต่น้องก็ไม่ได้ว่านะคือคุณแม่ก็ดูสวยเป๊ะนะวันนี้ดูเป๊ะนะ
คือวันนี้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าดูเป๊ะมาก
ไม่เป๊ะเละตุ้มเป๊ะค่ะ แต่
แอะ